ยี่สิบหลัก
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม พอกันคลิปสองตอนเช้าเลยครับ
โอ้ยที่
เดี๋ยวเราสิไปปลดปลากัน
สดบอกบันไว้
ได้บ่ได้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกเทื่อครับผม ว่ามันสิมานบ่คือเมื่อคืนบ่ พอกันคลิปสองครับมื้อนี้ ตอนเช้าเลยครับ จะไปลุ้นไปชมพร้อมๆกันครับผม นี่ครับเมื่อคืน ถ่ายให้เห็นบ่คัก ยามเช้านี่พูน แม่น้ำเพิ่นกว้างคักขนาดเลยพี่น้อง ตอนเช้าๆไปเบิ่ง ไปลุ้นไปชมพร้อมกัน ว่าสิติดคือเมื่อคืนบ่ ลุ้นนำกันครับ เป็นพวงคือเก่าพี่น้องเบิ่ง พูนโอ้ย พูนอยู่ใต้น้ำ โอ้ติดคักขนาด พูนนะ มานยามเช้าอีกแล้วครับหลังจากเมื่อคืนกับมานคือกัน ยามเช้านี่ก็คัก พูดพี่น้องเบิ่ง โอ้ย
อยู่กับปลาเลี้ยง
เป็นพวงเลยครับ
อยู่กับเลี้ยง
ซ้ำปลาเลี้ยงเลยพี่น้อง ปลดไว้วะนี่ชั่วโมงหนึ่งสิแล้ววะนี่ โอ้ ปลานี่ปลาตะเพียน ตัวงามๆเลย ปลาทรงปลาสอย พูดเป็นแถวเลยพี่น้อง เบิ่ง อู้ ตัวกำลังพอดีครับ เธอแต่สิปลดแล้วพี่น้องเอ้ย จนได้วางกล้องซอยปลด <laughs> ติดเป็นแพร่เป็นแพร่แบบนี้ โอ้ยพูน เอาจังไดอีกป่า แต่มันเป็นปลาตัวน้อยครับด่างสี่เส้น ซ้ำสามนิ้วครับผม ติดเป็นพ่วงเป็นพ่วงปานนี้ คักขนาดครับ เดี๋ยวซอยเพิ่นปลดก่อนพี่น้อง โอ้ เทโพพี่น้อง โตเกือบซ้ำแขนเลยกัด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  โอ้ยสะออนปลาบานเพิ่น หลายคักหลายแน่ หาเลยเบิดมือครับคันติดแต่แนวนี่ สิทนปลดบ่ ระวังหลุดเดี๋ยวปล่อยลงน้ำ
ตัวข้างบน
อืม
บนเนี่ยว่ามัน
นั่นแหละ
หารูเข้า
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มันมันมันไม่เข้าตาคนพันเลย
พูดพี่น้องเบิ่ง พูดในน้ำ อู้คัก
เลี้ยงไว้ดิเดี๋ยวไปโดนพ่อ
ปลาเทโพ ตัวใหญ่ๆ
ไม่ได้
เกือบซ้ำแขนนี่ล่ะ
งอตามอีกแล้วนะไม่ให้อีกแล้วนะ
ระวังนะระวังดิ้นโดนนะ
ไม่หักก็ ช่างมัน เป็นแถวพี่น้องเลย ตะเพียนทองตะเพียน ตะเพียนมีแต่ตะเพียนล่ะครับส่วนหลาย พูนนะกับปลากระมัง ต้น เบิ่งพ่วงนี่พี่น้อง เป็นพ่วงเป็นพ่วงพูด พูด ติดอุ้ย สิเอาสำไดปลาพี่น้อง เบิ่งครับ คัก ปลาหลายคักโพด เบิ่งเข้าเดียว ได้โลกลัวสองโลแล้วครับเข้าเดียวเลย เดี๋ยวซอยปลดปลาเพิ่นก่อนพี่น้อง ติดคักติดแน่ โอ้พี่น้อง เป็นแถวเลยครับสะออน สะออนอีหลีครับปลาบ้านเพิ่น โอ้ยคักคัก เต็มเลย ด่างสี่เส้นพุ่น เป็นแพร่เป็นพ่วงไปเลยครับ สงสารคนปลดคือกันล่ะ ถ้าติดขนาดนี้ <laughs> ปลาขาวพี่น้อง <laughs> ปลาขาวหน่อย เมื่อวานได้ใหญ่กว่านี้อยู่ เมื่อวานเกือบโล วันนี้ได้ตัว กระติบเดียว พูดเบิ้ง พูดข้างล่างพูดน้องเอ้ย คุณนะ ข้างล่างเต็มไปเบิดเลยครับคุณ นี่ป้าแปบ พูดพูดเป็นพวง คักขนาด
ดูแล
บรรยากาศหาปลายามเช้าพี่น้องเอ้ย อู้หมานคักหมานแน่ หาได้เบิดมือละพี่น้องถ้าว่างอะ ไปเรื่อยๆครับผม ได้ปลดเรื่อยๆอยู่ครับ คุณ ปลา ยกมองใดก็มีแต่ปลาพี่น้องพูดนะ พูนทางพูนก็มี ยังได้อยู่เรื่อยๆครับ แต่กลางน้ำบ่ค่อยติดดีปานใด ติดแต่ทางข้าง
ตัวนั้นคุณนำหมดกับมึง
อู้ปลาใหญ่ขึ้น บัวเลย ปลดสี่เส้นแล้วก็สิไปรุ่น สิบหกเส้นสิบสองเส้นครับ เมื่อคืน บ่หมาน ปลาใหญ่ เบิ่งเช้านี่ว่าสิหมานบ่ เฮ้ยพ่วงนี่พี่น้อง <laughs> หาหกตัว พี่
ญาติแล้วมั้ง
ข้างล่างนี่ก็ปุ๊บคุณนะ หลายคักพี่น้อง ปลดบกโดนหนึ่ง เพิ่งได้กลางคลอง มีแต่ปลาตะเพียน ปลาอย่างอื่นก็มีนิดหน่อยส่วนหลายมีแต่ปลาตะเพียนครับผม ปลาขาว นี่ครับ สิซ้ำเมื่อคืนอีกแล้ว เป็นหลุดไปชมน้ำกันเรื่อยๆครับผม งูนะเทโพอีกแล้วตัวกำลังพอดีพองามครับ พันอุดหลูดเลย มันติดเงี่ยงนะ อือหือ
แข็งเลยนะ
เงี่ยงแข็งขนาด ชมบรรยากาศ ปลดปลายามเช้า ปลาก็หลายหลายพี่น้อง ตัวใดปลดง่ายก็ปลดง่าย ตัวใดปลดยากก็ยากยาก ยากจนบ่อยากได้ สามสี่ตัวแล้วมั้งเทโพ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ตัวนี้วังหันบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่ง ปลากาบ้านเฮาหรือปลาอีกำ ที่ทางพี่ก็ยังติดอยู่ พูด อู้ ปลาอีกำอีกตัวหนึ่งแต่ว่าตัวน้อยครับ พี่น้อง ปลาอีกำตัวน้อย ปลาเพีย บางบอนก็เอิ้นปลากาบางบอนก็เอิ้นปลาเพีย ปลาอีกำ สองตัวสามตัว สิสุดปากแล้วครับนี่เหลือซ้ำนี่ละ สุดปากนี่เดี๋ยวก็สิไป เบิ่งปากสิบหกเส้นกับสิบสองเส้น ว่าสิมีความหวังบ่ สิสุดปากแล้วมองนี่ก็เป็นพวงอยู่ ปลาเสือครับ ปลาเป่าน้ำ พี่ทั้งพี่อู้ย คุณนะ พี่ก็เต็มอยู่ ยังไม่ทันได้ปลด ตัวงามดีครับปลาเสือปลาเป่าน้ำตัวใหญ่
ยังยังไม่พันเนี่ยอ่ะ
<laughs> จะไปพันอีกแล้วนะนะ
โอ้ย ไป
ติดหลายอย่างสีเมื่อยแต่ผู้ปลดแล้วพี่น้อง
ปลาซิว <laughs> โอ้โห
ปลาแปบเล็ก ปลาอีกำ ทางพี่ก็ยังดินแปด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 อยู่ คุณนะ ชมกันยาวๆเลยครับ ปลากำมังเบิด เบิดแล้วครับสุดแล้ว ซ้ำนี่นะ
ขึ้น
ขามคลองไปพูด ยังนู่น โอ้ยัง ปากกาบัดนี้ ตัวหนึ่ง ถ่ายสุดสุดท้ายครับพี่น้อง นั่นก็อีปู ปูสองตัว อันนี้ปากกา
หมอ แถวคนไทย ว่าหมอช้างเหยียบ
ปลาหมอช้างเหยียบปลาหมอโค กรุงเทพเขาก็เรียกปลาหมอโค
แบนเลย
ไปครับ ไปรุ่นปากใหญ่กันสิบหกเส้นกับสิบสองเส้นต่อครับ มานบ่มานต้องไปรุ่นน้ำกันครับผม ไปรุ่นไปชมน้ำกันครับ ปากสิบหกเส้น
กดเทียว
มานบ่มานก็ถาเบิ่งกันเอาครับ เรือปากอะไรปากสิบสองเซนโอ้นั่น ปลาบูพี่น้องปืดใส่นี่ไหม ใส่สองสองโลวะนี่ ปืดบักไงหนึ่ง โอ้ปลดง่ายพร้อมแม่ปลาบู <laughs> ตายแล้วครับ ถึงแต่หมู่ใดบุโอ้ ซ้ำขาพี่ ตัวบักไงเลยพี่น้อง
โอ้ <laughs> บ่
บู๊ย
เนื้อทั้งนั้นเลย
ไม่บ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้จักเสือปลาบูก็ได้ ไปลุ้นไปชมกันต่อครับ ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับปากสิบหกเซน ปลาบูคือมาใหญ่คักใหญ่แน่เลยพี่น้องเบิ่งดู อู้ คักขนาด
เดี๋ยวนี้ให้ออก
มาลุ้นสิบสองเส้นกันครับ
บาท
สิบสองเส้นสิมีตัวบ่พี่น้อง โอ้นั่น ว่าปุ๊บก็มาปั๊บเลยปลาบูอีกแล้ว อู้ตู เบิ้งพี่น้อง ตัวบักย่างไงเลยครับ นี่โลกลัวล่ะ โลกลัวคือสองโลนี่ล่ะ โอ้มานปลาบูแท้ ด่างปากไง โอ้
พอๆกันเลย
โอ้พอๆกันเลยนี่นี่สองโลนิดๆนั่นเลย ไปครับ ไปลุ้นไปชมกันต่อ
ได้ได้คู่แล้ว
เป็นคูระบาดเลยเกือบซ้ำกันเลยครับกับตัวแรก
อืม
ต่างกันน้อยเดียว นิดเดียวครับ ไปลุ้นไปชมนำกันต่อครับ
มาอีกรอบพอลืมเอาไข่มาให้มัน <laughs> สองรอบวันนี้เนี่ย ไม่โบราณหรือเปล่าตรงไหน
สิสุดปากแล้วครับ ใส่ดัก ทางป่าลัดน้ำไป ข้ามฟัง สิสุดปากแล้วต้องไปลุ้นอีกจักน้อย ได้บ่ได้ก็ต้องไปลุ้นน้ำกันครับผม ปากใหญ่มันก็สิถือยากอยู่ครับ ปลามันบ่แลนครับผมน้ำมันลงแล้วมันเข้าเหอะเข้าต่อใหม่ครับ
ปลา กินอะไร
สุดปากแล้วพี่น้องหมานสองตัวนี่แหละครับ ปลาบู ด่างปากใหญ่ ลางปากน้อยกับ ปลาขาวซอยปลาเทโพตัวน้อยๆปลาเพีย หลายชนิดหลายปลาครับผม สุดปากแล้วพี่น้องหมานสองตัวนี่แหละครับ ปลาบู ด่างปากใหญ่ ลางปากน้อยกับ ปลาขาวซอยปลาเทโพตัวน้อยๆปลาเพีย หลายชนิดหลายปลาครับผม เดินทางกลับแล้วครับ เบิดแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายๆตอนเที่ยงเที่ยงสิมาใหม่ครับมาหาปลดปลาหน่อย นี่ครับลากันด้วยบรรยากาศตอนเช้าๆก็บ่เช้าปานใดดอกครับเจ็ดโมงกว่าแปดโมงนี่ล่ะ นั่งเรือพายเรือ ลากันไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติ การหาอยู่หากินแบบนี้ล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันค่ายชาแนลและทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผม ลากันไปด้วยบรรยากาศแม่น้ำธรรมชาติ